สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวปักหมุดนะคะ ติดตามเราได้นะคะ ติดตามเราได้คือทั้งดิฉันนภาสามสิทธิ์แล้วคุณกาญจนามิตรเมธาแต่วันนี้ดิฉันรับหน้าที่เพียงท่านเดียวคุณกาญจนาติดงานนะติดตามเราได้ในช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะคะ FM 105 นะคะ นอกจากจะติดตามได้ทางเสียงแล้วยังสามารถติดตามเราได้ใน Facebook นะคะ คนอ้วนอารมณ์เสียแล้วก็ Facebook ปักหมุดค่ะ วันนี้ไปดูเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำกับเรื่องใหม่ๆกันนะคะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เป็นวันที่ต้อนรับผู้เข้าสู่คนเกษียณอายุนะคะ เพราะว่าวันนี้ผู้ที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยจะได้อยู่บ้านได้พักผ่อนกันเสียที แต่มีหลายคนนะคะที่เกษียณอายุแล้วยังไม่ได้กลับไปทำงาน ยังไม่ได้กลับไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่าจะมีข่าวเล่าลือกันว่าในเร็วๆวันนี้ในเดือนตุลาคมนี้จะมีการปรับครม.ทางการเมืองมีการเคลื่อนไหวกันอีกครั้งนะคะ นอกจากวันที่ 1 ตุลาคมจะเป็นวันที่ข้าราชการเกษียณได้พักผ่อนแล้วเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันชาติจีนด้วยค่ะ วันนี้จีนได้เชิญธงชาติฉลองสาธารณรัฐประชาชนจีนครบ 72 ปีนะคะ ถ้าไปดูเนี่ยธงชาติจีนเนี่ยถูกอัญเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเขาปฏิบัติกันเขาถูกจัดกันที่ณจัตุรัสเทียนอันเหมินค่ะ ใจกลางกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนเช้าวันนี้นี่เองนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 72 ปีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนลืมแนะนำตัวไปค่ะวันนี้ดิฉันนภาสามประสิทธิ์นะคะ รายงานตัวนะคะ ส่วนวันนี้คุณกาญจนามิตรเมธาติดภารกิจนะคะ ก็เลยให้ดิฉันเนี่ยรับหน้าที่ไปก่อนนะคะถ้าพูดไปถึงแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมองไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอาการขุ่นมัวเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีฝนตกกันหรือเปล่าในวันนี้ แต่หลายพื้นที่ค่ะ ตกกันกระหน่ำพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครในแถบต่างจังหวัดนะคะ ถ้าใครเดินทางไปไหนก็ตามพกร่มติดตัวไปด้วยก็ดีนะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำล่าสุดที่ลำเชียงไกรถ้าเราจำกันได้นะคะลำเชียงไกรอ่างลำน้ำลำเชียงไกรเนี่ยแตกเมื่อประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วน้ำก็เริ่มทะลักนะคะ เข้าสู่บ้านเรือนประชาชนกระจายกันเป็นวงกว้าง วันนี้ดิฉันรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นครราชสีมาให้ฟังค่ะ ล่าสุดนะคะ เช้าของวันนี้เนี่ยคือที่ลำเชียงไกรเนี่ยน้ำจากมวลน้ำจากลำเชียงไกรซึ่งในเขื่อนเนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างลดลงแล้วนะคะแล้วก็เห็นสันเขื่อนแล้วสันเขื่อนที่เกิดอาการแตกกันนะคะ ตอนนี้น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมถนนมิตรภาพทำให้รถติดยาวหลายกิโลนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะใช้เส้นทางบริเวณถนนมิตรภาพเนี่ยขอความกรุณานะคะเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นนะคะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ปริมาณน้ำจากลำเชียงไกรได้เดินทางต่อไปอย่างพื้นที่อำเภอคงก็หมายถึงว่าน้ำได้กระจายเข้าไปที่พื้นที่อำเภอคงแล้วนะคะทำให้ปริมาณน้ำหลากเข้าท่วมถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลข2ค่ะ ตั้งแต่แยกตลาดแคนะคะอำเภอโนนสูงไปจนถึงแยกบ้านวัดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรถามว่าน้ำท่วมสูงขนาดไหนก็ประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะคะและบางจุดก็ท่วมหนักจนถึง 50 เซนติเมตรทำให้รถขนาดเล็กวิ่งผ่านได้ลำบากนะคะภาพมุมสูงคือเท่าที่ดิฉันไปดูมาจากเว็บไซต์ของมติข่าวสดออนไลน์นะคะเขาไปถ่ายภาพมุมสูงภาพมุมสูงนี้เขาเห็นมวลน้ำจำนวนมากนะกำลังไหลผ่านพื้นที่ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงนะคะข้ามถนนมิตรภาพไปยังเขตพื้นที่อำเภอคงและอำเภอโนนแดงทำให้รถติดสะสมบนถนนมิตรภาพนะยาวหลายกิโลเมตรเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้ทราบว่าน้ำมันจะท่วมถนนมาก่อนเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ น้ำท่วมถนนหลักคือมิตรภาพทำให้ประชาชนที่จะเดินทางไปยังภาคอีสานต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นค่ะเช่นเราก็คาดว่าบ่ายวันนี้นะคะตอนที่เรา พูดกันในรายการ Happy Radio เนี่ยก็คือบ่ายแก่ๆแล้วน้ำก็ท่วมถนนปริมาณจาก50เซนติเมตรเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น75เซนติเมตรนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาก็แจ้งให้ประชาชนที่จะเดินผ่าน ถนนมิตรภาพช่วงอำเภอโนนสูงอำเภอคงไปจังหวัดขอนแก่นนี่นะคะโดยเฉพาะรถขนาดเล็กเนี่ยให้ใช้ทางเลี่ยงแยกขวามือบริเวณตลาดแคมอำเภอโนนสูงเข้าสู่อำเภอพิมายนะคะเลี้ยวซ้ายค่ะแยกไทรงามบริเวณสันเขื่อนพิมายไปตามคลอง3อันนี้เป็นคลองลัดเลาะนะคะไปสู่พื้นที่อำเภอโนนแดงแล้วก็เลี้ยวขวาแยกบ้านวัดขึ้นสู่ถนนมิตรภาพเพื่อจะให้ไปที่ขอนแก่นโดยไม่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมแต่อย่างใด ทีนี้นั่นก็คือกรณีของน้ำท่วมถนนมิตรภาพนะคะซึ่งมาจากเรื่องของพายุ เตี้ยหนูนั่นเองนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำดังกล่าวเนี่ย เริ่มมาจากภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคอีสานตอนกลางแล้วก็เริ่มทะลักเข้าถนนมิตรภาพแล้วก็เริ่มที่จะลงที่อำเภอชัยนาทนะคะเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพราะฉะนั้นมวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มไหลเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดรอบๆกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ว่าสุนินทร์ขวัญเมืองนะคะประกาศเตือนให้7เขตเลยค่ะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ7เขตที่ว่าเนี่ยประกอบด้วยนะคะ เขตดุสิต ชุมชนซอยสีคามนะคะจำนวน9ครัวเรือนเพราะเขาอยู่นอกคันกั้นน้ำนะคะเขตพระนครชุมชนท่าวังค่ะเขตสัมพันธวงศ์ชุมชนวัดปทุมคงคาเขตบางคอแหลมชุมชนหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐนะคะเขตยานนาวาชุมชนโรงสีแล้วก็เขตบางกอกน้อยชุมชนดุสิต เขตคลองสามนะคะชุมชนเจริญนครแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือเป็นเรื่องของน้ำที่ไหล กลับเข้าไปคือน้ำจะย้อนผ่านเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยขอให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องน้ำที่เราพูดกันให้ฟังนะคะซึ่งสถานการณ์น้ำเนี่ยเราก็ยังคงจะต้องจับตาดูนะคะเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยก็ยังมีฝนตกอยู่ประปรายนะคะหลังจากที่ ต้องพ้นวันที่15ตุลาคมก่อนค่ะถึงจะเข้าช่วง ฤดูหนาวของเรานะคะเพราะฉะนั้นน้ำก็จะค่อยๆหมดไปในช่วงนี้นะคะเอาล่ะเรามาดูเรื่องของ การให้บริการ ทางออนไลน์กันบ้างนะคะ Exim Bank เปิดตัวแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ Exim Thailand Pavilion นะคะ พร้อมกับบริการครบวงจรสร้างผู้ส่งออกป้ายแดงลุกตลาดโลกยุค Next Normal นี่เขาไม่ใช่ New Normal นะคะเขาใช้คำว่า Next Normal เลยนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ดร.ดามสุคนทรัพย์นะคะ ประธานกรรมการบริหารและประธานกรรมการกำหนดกลยุทธ์และนโยบายด้านเทคโนโลยีสารสนเทศธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank นะคะ เปิดโครงการแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ที่อย่างนี้เลยนะคะ Exim Thailand Pavilion นะคะ บน alibaba.com ก็คือเป็นแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ชั้นนำระดับโลกเลยนะคะ เพราะว่าโควิด -19 มันทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แล้วก็กลับไปใช้รูปแบบของการซื้อหาผ่านสังคมออนไลน์ แล้วก็พบได้เลยนะคะว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยเติบโตและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง คาดว่ามูลค่าการค้าจะสูงถึง 4.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้นะคะ แล้วก็จะสูงขึ้นอย่างมากมาย เพราะฉะนั้น Exim Bank ค่ะ ก็เลยเริ่ม Exim Thailand Pavilion เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะคะของการค้าออนไลน์ที่ผู้ประกอบการของไทย สามารถเข้าถึงได้เป็นการช่วยย่นระยะทางแล้วก็ระยะเวลาการติดต่อธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการของไทยกับผู้ซื้อในต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะช่วยผู้ส่งออกป้ายแดงของไทยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผู้ส่งออกป้ายแดงของไทยมีจำนวนไม่ถึง 1% จากผู้ประกอบการทั้งประเทศ 3 ล้านราย โดยมี Exim Bank ให้การสนับสนุนด้านข้อมูลความรู้เงินทุนตลอดจนเครื่องมือบริหารความเสี่ยงทางการค้าระหว่างประเทศ เพื่อช่วยให้การส่งออกผู้ส่งออกรายใหม่เนี่ยมีความพร้อมและก็มีความคล่องตัวนะคะ ส่วนดร.รักษ์วรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการ Exim บอกว่าจำนวนผู้ส่งออก SME ของไทยเนี่ยที่มีไม่ถึง 1% ของระบบ ขณะที่ผู้ส่งออกไทยที่มีการค้าขายออนไลน์ระหว่างประเทศมีจำนวนน้อยมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ทั้งเวียดนามที่มีผู้ส่งออก SME สูงถึง 10% นะคะ แล้วก็ เขาสูงกว่าไทยถึง 30 เท่ากันทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมาทำให้ทางธนาคาร Exim Bank เนี่ยตื่นตัวที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ ใน SME ของไทยนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วก็คิดว่ารายได้จากการที่จะได้รายได้จากการค้าขายออนไลน์เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องของอนาคต Exim Bank จึงร่วมกับ Alibaba นะคะ จะทำโครงการ Exim Thailand Pavilion ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ขอเชิญผู้ประกอบการ SME เข้ามาสมัครได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วของเขาดีก็คือว่า เขาไม่คิดค่าธรรมเนียมนะคะ Exim Bank เนี่ยนอกจากไม่คิดค่าธรรมเนียมแล้วยังมีผู้ที่ช่วยเหลือด้วยนะ จะมีเครื่องเชื่อมโยงเครือข่ายจัด จำหน่ายสินค้าผู้ให้บริการทางสินค้าพร้อมจัดส่งทั้งในและนอกต่างประเทศนะคะ ก็คือเขาจะมีผู้ช่วยให้เราเนี่ยทำมาค้าขาย ไป ให้ ได้ตลอดนะคะจนกว่าที่เราจะสามารถยืนได้ บนแขนขาของโลกของออนไลน์ได้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ผู้ประกอบการ SME ที่ควรจะต้องว่ายน้ำไปสู่ตลาดที่เป็นมหาสมุทรแทนที่เราจะอยู่ใน คูคลองของเราตลอดไปนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยนะคะวันนี้สบคเนี่ยมีแถลงความคืบหน้าทั้งในเรื่องของการฉีดวัคซีนในเรื่องของ วัคซีนที่จะเข้ามาใหม่ๆโดยเฉพาะตัวโมเดอร์นานะคะซึ่งจากเดิมที่กำหนดว่าจะเข้าเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนผู้ที่ รอการใช้วัคซีนโมเดอร์นาก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไปฟังเสียงของสบคกันค่ะ
มาดูเป้าหมายการฉีดวัคซีนของประเทศไทยของเดือนตุลาคมกันนิดนึงนะคะโดย ประชากรไทยรวมทั้งแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยนะคะในเดือนตุลาคมเป้าหมายคือการฉีดวัคซีนครอบคลุมทุกจังหวัดให้ได้ 50% อันนี้ย้ำว่าทุกจังหวัดนะคะ และในทุกจังหวัดค่ะขอให้มีอย่างน้อย1อำเภอที่มีการฉีดวัคซีนครอบคลุม 70% ของประชากร และหากมีอำเภอที่จะเปิดเป็นพื้นที่นำร่องเศรษฐกิจขอให้มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมอำเภอนั้นๆให้มากถึง 80% เป็นอย่างน้อยนะคะ นอกจากนี้ค่ะในกลุ่ม 608 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรครวมทั้งหญิงตั้งครรภ์ขอให้ครอบคลุม 80% ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ และในส่วนของนักเรียนค่ะก็จะมีการเริ่มฉีดวัคซีนในสัปดาห์หน้าตัวเลขที่สาธารณสุขสำรวจในเบื้องต้นมีประมาณ 4 ล้านคนจะครอบคลุมให้ได้ 70% เข็ม 1 นะคะในเดือนตุลาคม และในส่วนของเข็มกระตุ้นนะคะซึ่งก็มีประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็ม 1 เข็ม 2 ก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีการฉีดเข็มกระตุ้นเป็นบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ถือว่าครบกันไปแล้วนะคะกลุ่มที่2ก็คือประชาชนที่ได้รับวัคซีนซิโนแวค2เข็มตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็ระดมฉีดกันไปตั้งแต่ 24 กันยายนคือวันมหิดลก็จะเป็นช่วงนี้ค่ะที่จะได้รับเข็ม 3 เป็นเข็มกระตุ้นนะคะในส่วนของประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวค2เข็มในช่วง 1-15 มิถุนายนก็จะมีการเริ่มฉีดตั้งแต่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะโดยก็เน้นย้ำนะคะว่า หน่วยบริการฉีดวัคซีนที่เคยให้บริการฉีดวัคซีน ประชาชนที่ฉีดซิโนแวค2เข็มไปนี่นะคะขอให้ตรวจสอบข้อมูลหลักฐานการฉีดวัคซีนและเพื่อจัดสรรคิวตามวัคซีนที่ท่านได้รับและเมื่อให้การบริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วขอให้ช่วยลงข้อมูลในม็อบ IC นะคะแล้วก็ติดตามอาการไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะก็จะเห็นนะคะว่า นอกจากการระดมฉีดวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 ให้ได้ตามเป้าหมายแล้ว ก็คงจะต้องเป็นเข็มกระตุ้นเข็ม 3 แล้วก็เด็กนักเรียน แล้วก็สาธารณสุขเน้นย้ำนะคะว่าขอให้พื้นที่พยายามที่จะเร่งสำรวจความต้องการด้วยค่ะ เพราะว่าสาธารณสุขก็จะดูนอกจากอัตราผู้ติดเชื้ออัตราการเสียชีวิตนะคะ จะดูอัตราการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรในอำเภอหรือแต่ละจังหวัด เพื่อพิจารณาในการกำหนดมาตรการผ่อนคลายนะคะ รวมไปถึงการเปิดบ้านเปิดเมืองอีกด้วยค่ะ ก็ขอเน้นย้ำให้พื้นที่พยายามเร่งสำรวจความต้องการของพื้นที่ท่านด้วยค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับรายการปักหมุดช่วงข่าวปักหมุดนะคะดิฉันนภาสามสิทธิ์ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ